ผมก็ลืมอ่านแล้วเขาบอกให้มาเช็คที่ทะเลสาบ เวริตี้ เช็คสถานการณ์ตรวจสอบสถานการณ์ที่ทะเลสาบเวริตี้ ก็ไปอยู่ที่ทะเลสาบนู่นสักหลายรอบ ทะเลสาบแรกที่เรามาเลยนี่ อ่ะนี่ไงด็อกเตอร์โรแวน อ๋ออโน อ๋อเวลาหมดเจาะอีกแล้ว ทีมกาแล็กติกเนี่ยมันพยายามที่จะตามหาโปเกมอนในตำนาน อ้าว อ้าว เราต้องสู้รัวๆเลยปะเนี่ย แล้วผมก็ยังไม่ได้ฮิวเฮลก้าผมเลย มามุคฮอกเฮลก้า Intimidate มาถึงก็สู้เลยนะ แล้วก็Flamethrower เผาไป แล้วก็มุคุฮอก นี่เลยดีกว่า Close Combat ทีเดียว โดนลด status ค่าป้องกัน เฮลก้า พ่นไฟ ล่วงไปแล้ว มายังเหลืออีกคนละ2ตัวใช่ไหม มา จะกี่ตัวก็ว่ามา <coughs> แต่เฮลก้าเราเนี่ย จะไม่ไหวแล้ว ไอ้เจ้าสกังนะครับ แล้วก็ตัวเดิมเลย ผมเปลี่ยนเฮลก้าก่อนดีกว่า เอาเป็น ฟอสเซลแล้วกัน ส่วนมุกุฮอกก็ Aerial Ace ใส่ ไอ้นี่ ไอ้สกัง <coughs> ฟอสเซลไปเลย Sucker Punch อุ้ย Aerial Ace ทีเดียว ติด cri ด้วย เอ้า โดน Aftermath ดีนะไม่ตาย Retaliate อุ้ย ท่าเท่ อ่ะส่งตัวเดิม ตัวเดิมเลยอ่ะ Focus Blast ไปแล้วกัน ส่วนมุคุฮอกก็ Close Combat ไป เอ้ากดผิด เอ้าหลบได้ มุคุฮอกโดน ฟอสเซลใช้ Focus Blast ไม่โดน แต่ตอนนี้มุคุฮอกเราคือพลังป้องกันต่ำมากตอนนี้ ถ้าโดนตีขึ้นมานี่อาจจะเจ็บหนัก อุ้ยฟอสเซลโดนอีกแล้ว อ่ะถ้างั้นฟอสเซล ใช้ท่าโต้ขึ้นไปเลย มุคุฮอก Close Combat เอ้ยเดี๋ยว ลืมโต้ขึ้นมันโดนเพื่อนด้วยไม่ใช่เหรอ มุคุฮอกบอกเอา ไอเวนฟอสเซล <coughs> เกือบตายเลย โกรแบท โกรแบท โกรแบทนี่ ควาเจ็ตแล้วกันนะ ลืม Aerial Ace Aqua Jet ครึ่งหลอดเอง Aerial Ace ซ้ำ ตาย ลืมว่ามันเป็น double battle นะครับใช้ Surf ซะ เกือบตายเลยมุกฮอก โอ้ได้ตังค์เยอะอยู่ 3,000 ผม เอามุกฮอกขึ้นแล้วก็เดี๋ยวฮิวมุกฮอกด้วย ฮิวยาอยู่ไหน เอา Hyper Potion ไปเลย แล้วก็เอา Super Potion ไปอีก ฮิวให้เต็ม เฮลก้าด้วย โมมาจิด้วย ยายิ่งไม่ค่อยได้ใช้ใช้มันเยอะๆฟอสเซลด้วยเอาให้เต็มหลอดไปเลย แล้วก็ Antidote เอา Antidote มาฮิวเฮลก้าด้วย เรียบร้อย ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแต่ผมต้องสู้อีกแล้วเหรอ มา สองคนก็มา จะกี่คนกี่ตัวก็มา เฮลก้า มุคุฮอก Intimidate ไปหนึ่งที เอานี่ไป Aerial Ace เรียบร้อยไปหนึ่งอังฮัน มา ส่วนเจ้าสกังเอานี่ไปเอาฟอสเซล level up ฟอสเซลได้ท่า Waterfall โอ้ ท่าไต่น้ำตกนะครับ มันแรงอยู่นะแต่ว่า ไม่อยากทิ้ง Aqua Jet เลยอะ เอาแทนท่า Slash แล้วกัน ตึงนึง ใส่ท่าไต่น้ำตกเรียบร้อย เฮลก้าพ่นไฟ ตายไหมเรียบร้อย บุกฮอก43มา ทำไมทีมกาแล็กติกมันชอบเล่นตัวนี้ มันมีตัวนี้เยอะมาก อ่ะ Close Combat กับท่าพ่นไฟไป Close Combat ฉันรู้นะทำได้มุคุฮอกเยี่ยมยอด พลังป้องกันลดเลย ไม่ไปสิ ล่วงไปหนึ่ง หมดแล้วใช่ไหม เห็นเมื่อกี้เห็นคลิยืนอยู่กับชื่ออะไรนะ มา ตังรู้สึกเริ่มตังเยอะแล้วแต่ว่า อ่ะ นี่นาย ใบหน้านั้นฉันจำมันได้ เจอกันที่ หุบเขาแรงงานลม ไม่ <laughs> รู้จะแปลว่าอะไรดีไวเบิร์กเนี่ย ดูทำหน้าหน้าตามันน่ารักนะ ฉันมาหนึ่งใน หัวหน้าทีมของทีมกาแล็กติก แน่น่ารักเสียจริง คิดว่าจะช่วยวันที่ คิดว่าจะเล่นเป็นฮีโร่อยู่เหรอ มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอกน่า สู้อีกเหรอ เอาคราวนี้3ตัว โกรแบท มูคูฮอก มี Inner Focus แล้วไงอ่ะ Aerial Ace อุ้ยไม่ตายว่ะ Poison Fang อย่าติดพิษนะ ไม่ติดเยี่ยม Aerial Ace อีกที เรียบร้อยไปหนึ่ง เหลืออีกสอง โอ้ HP เยอะ ฮะ พูลูกี้ตัวอะไรวะ ไม่เปลี่ยนแล้วกันใช้มุกห้องนี่แหละ อ๋อแมวอ้วน นี่เลยแมวอ้วน Close Combat ปัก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 ตาย แล้วก็พลังป้องกันลดไม่เป็นไร HP เยอะมาก มูมาจิเวล42แล้ว เขาส่ง เอาบอนซอไอระฆัง ถ้างั้นเราเอาเฮลก้ามาสู้ มันเป็นเหล็กพลังจิต เฮลก้า ใช้ท่าอะไรดีวะใช้ท่าพ่นไฟดีกว่า แรงกว่า ตายไหมเรียบร้อย ไม่เห็นมันจะเปลี่ยนอะไรตรงไหนเลยฮะคุณมา คุณก็แพ้ผมเหมือนเดิมอะ เฮลก้าเรียนรู้ท่า Flame Charge แต่มันเป็นกายภาพ ไม่เอา เฮลก้าเป็นสายเวทนะ โดยโทษ43มาเรียบร้อยอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ย ได้ตังค์เท่ากับตีลูกน้องเลย ฉันแพ้อีกแล้วเนี่ยใจเย็นก่อนมา ภารกิจของฉันคือ อะไรวะเนี่ย ไปที่ฐานทัพ เอาโปเกมอนไปที่ฐานทัพเหรอ บอสรออยู่ที่ฐานทัพของเรา โปเกมอนทั้ง3ของทะเลสาบ ต้องเชื่อมต่ออะไรกับบางอย่าง ขอบคุณ ซัตเทิลที่ ยื้อเวลาไว้ให้ที่ทะเลสาบเวเดอร์A safe being a safe โปเกมอนชื่อโปเกมอนใช่ไหม จะให้พลังอุกซี่จะให้ สติปัญญา อะไรนะ โปเกมอนในตำนานตัวอื่นๆเนี่ย เหมือนจะโดนจับไปจากทีมกาแล็กติกนะ เอาเหรอ เลคอควิตี้ บ๊อบจะเป็นอะไรไหมนะ แล้วอควิตี้มันอยู่ที่ไหนอะอควิตี้อยู่นู้น ไปไงวะเนี่ย ไปไงวะ เราต้องไปทางนี้เหรอ จากตรงนี้ โอ้ เราต้องไปที่ทะเลสาบอากูตี้ เราจะไปยังไงล่ะ ช่วยบอกหน่อย ช่วยบอกหน่อยไปยังไง เขาบอกให้เราหาทางใช่ไหม หาดูว่าจะไปที่ทะเลสาบอคูตี้ได้ยังไง เราจะไปยังไงอะ ทางนี้ ขอดูแมปอีกที มันก็มีแต่ต้องไปทางนี้ใช่ไหม เราต้องใช้จักรยานหรือเปล่าตรงนี้ จักรยานมา ปั่นขึ้นไปได้ ไปทางซ้ายทางขวา นี่ทำถ้ำ ทำ <laughs> ไม่ใช่ทำถ้ำนี่ทางนี้ไปได้ โต้ขึ้นไป ขอเก็บแป๊บหนึ่ง ขอเก็บแป๊บหนึ่ง ได้โปรตีน อ่ะแล้วทางนี้มันต้องใช้ท่าไต่หินน่ะ แล้วเรายังไม่ได้ท่าไต่หินเลย ท่าไต่หินมันต้องได้ที่ไหนอะ มุกุเบิร์ด อินทิมิเดต แล้ว14เอง มันต้องมีท่าไต่หินอะ หรือไปข้างล่างได้ อ๋อนู่นไง ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ เรามาถูกทางไหมเนี่ย เอ้าดันเจอเทรนเนอร์ เทรนเนอร์ตรงนี้เวลน้อยมั่ง ต้องไปที่ทะเลสาบอากุตี้แล้วจะไปยังไงวะ X Speed นี่มันต้องใช้ท่าไต่หินใช่ไหม แล้วท่าไต่หินมันใช้ยังไงอะ ต้องใช้จักรยานหรือเปล่า ไม่ได้ เอ้าเจอเทรนเนอร์อีกอะ เอ้ย มันต้องไปยังไงวะ ผมลองบินกลับได้เผื่อมัน <laughs> เผื่อแบบเราแบบเรียกว่าไง skip อะไรมาบางอย่าง อาจจะต้องเดินออกจากทะเลสาบมันด้วยตัวเองหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ ลองไปถามด็อกเตอร์ดิ ด็อกเตอร์เขาจะรู้อะไรหรือเปล่า ไปทะเลสาบอากุตี้ยังไงวะ ด็อกเตอร์ฮิคาริ อันโนฉันอยากให้เธอไปที่ทะเลสาบอากุตี้ตอนนี้เลยอ่ะฉันเป็นห่วงบ๊อบอ่ะ ทีมกาแล็กติกมันทำอะไรบ้างนะ มีโปเกมอนที่พวกมันเอาไปจากทะเลสาบ จะเป็นอะไรหรือเปล่า อ้าว แล้วเขาไม่บอกว่าเราต้องไปยังไงอ่ะ มันไปยังไงวะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองหาวิธีไปนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย